กำลังจะไปงานค่ะ
วันนี้ไปงานที่โคราชอ๋อ
สิแลนไปซ้าย
เอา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 
มาแม่ แม่จ๋าไปแล้วแม่จ๋าไปแล้ว เอาไปไป ไม่ไปจอยบัดนี้
บ๊ายบายอย่างเดียว คุณแม่จ๋าที่บ่ใหายน้ำเตียแล้วที่บ่ใหายบ่
เอาเอาเอิ้นของขวัญ
เอาเอาขวัญขวัญลูกรถรถจะถอยหลังไหม
เอิ้นชื่อของขวัญด้วยนะ เอาจุบจุบจุบ
bye bye ย่าก่อน bye bye ย่าทูจ้าแล้วลูกแอนเบิ้นแอนแอนเบิ้น
จุบจ้า เออจุบจ้าปะนะ
จ้า
เอามันไปไปปะนะบ่ได้ไปจ้า
เอาเอาจับจับน้องไว้
บ่ได้ให้ไปจ้า
จับน้องไว้ จับน้องไว้เด้อ
หืม
จับน้องไว้อย่าให้น้องไปจับน้องไว้
เอาเอา เอา
จับน้องไว้น้องขวัญจับน้องไว้เร็ว
ปล่อย จับน้องไว้
จับน้องไว้เออ
เอ อจับไปจับไปอย่าออกมา
จับน้องไว้
เอาจับ
จับลงไว้
จับไปจับไปจับไป
เออจะไปสิจ้าไป
อู้อู้นก นกร้องยังไง
ฮะเอาวางไหนก็ของขวัญฮะ
ปะปะมามาน้องขวัญมานี่ลูกมาออกมาแล้ว
บ๊ายบายบ๊ายบายน้องจ๋าดี
โทรศัพท์ยาดิ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขับรถ
สวัสดีค่ะ
ว่า
คิดถึงจังเลยค่ะ
คิดถึงมากเลย วันที่สี่
โอเค
มาแต่เศร้า
โอเค เดี๋ยวจะไปเอาชุดนั้นมา จะกลับไปเอาชุดนั้นมา
ปาดบ่มีครูเตี่ย
แม่จ๋าจ้ะ
เป็นแม่ไหมแม่
นี่ได้อยากไปเต้นน้ำเขา
เอออยากไปเต้นยังว่า
เออมันอยากเต้นน้ำเขาอะนะ
แต่ถ้าว่าเคยมาหาข่อยเสียข่อยบ้านป้าไปเต้นไปเต้นแม่มาเลยเมียไปไปเพิ่นว่า
เรามาเรามาเรามาเต้นเห็นพี่พี่เต้นหนูก็อยาก
อ่าสี่เบิ่งแล้วสี่แล้ว
เวทีมันจะขึ้นเวทีเหรอว้ายมันจะขึ้นเวทีเหรอลูก ไปเวทีไหม
ไปเวทีไปเวที
ไปเวทีไหมเอาให้พ่อพาไปเดี๋ยวให้พ่อพาไปเวทีไหม
ไปไป
เอาพ่อพาถึงเวทีเด้อ
โอเคไปไปไปแม่ไป
บ๊ายบาย
อ่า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 
จุ๊บอ่าเอาอยากจุ๊บอยากจุ๊บจุ๊บ
เออ